Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
<laughs>
Alright, alright,
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าร้านสักนิดนึงแล้วแอนจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay. Alright, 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 okay, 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 alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะทำงานคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แวะมาทำงานแวะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยแล้วแอนจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆนัดกันบ่ายสองค่ะมื้อเจ้าค่ะจะไปกินข้าวปาร์ตี้สังสรรค์นู่นนี่นั่นกับเพื่อนอยู่ในเมืองนะคะกันเลยสิมาเฮ็ดคลิปจักหน่อยถ้าไม่ทำก็จะไม่มีคลิปค่ะเพราะว่าแอนออกไปข้างนอกอย่างนั้นแอนไม่เก่งด้านถ่ายวิดีโอข้างนอกอยู่แล้วแอนถนัดในสถานที่ของตัวเองมากกว่านอกสถานที่ค่ะเพื่อนๆ ข้าวเราก็ได้หุงไปเรียบร้อยแบบนี้นะคะแอนสิเอาเอ่อ ข้าวมาให้เพื่อนๆดูนะคะ มีเพื่อนๆถามแอนมาว่าแอนใช้ข้าวแบบไหนหุงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนไปเอากระสอบมาให้ดูเลยค่ะ น้องเทออกไปนิดนึงแล้วนะคะ มันกระสิย่างบ่หลาย มันสามารถเอากระสอบมาให้เพื่อนๆเบิ่งได้ เดี๋ยวแอนไปยกมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แอนยกไปตรงนั้นไม่ได้ค่ะ แอนหนัก นี่นะคะ มันสิเขียนว่า อันนี้บ่ฮู้ว่ามาจากไสนะคะ แต่ว่ามันเขียนว่าข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษนะคะ นี่ค่ะ เขียนภาษาไทยว่าข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษ แอนสิเอิ้นว่า ข้าวหอมมะลิมะลิจัสมินนะคะ มันก็สิเขียนบอกแบบนี้ค่ะ แอนหุงนี่ มันขึ้นมันขึ้นดีนะคะ แอนจะพูดเรื่องหุงข้าวให้ฟังนะคะเพื่อนๆ เด็กน้อยฝรั่งนะเมื่อก่อนนี่ เปิดร้านใหม่ๆนี่เรามีเด็กฝรั่งด้วยนะ เราจะบอกถ้าหุงข้าวนะใส่น้ำไปข้อมือนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือก็หลังมือนึงแบบนี้ แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าบางครั้งเด็กฝรั่งเขาก็ยังลงไปเลิกแบบนี้แล้วเขากะไม่ถูกใช่ไหม ฝ่ามือเขาก็ใส่บุบลงไปแบบนี้มันแรงเขาไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ แอนก็เลยมีการมีการอ่าไปหากระบุกว่าที่มันสามารถดูเป็นเลขข้างๆหม้อได้ เดี๋ยวแอนเอาหม้อตรงที่ไม่ได้หุงให้เพื่อนๆดูนะคะ หม้อหุงข้าวทุกตัวนี่มันจะมีเลขแบบนี้เห็นปะค่ะ มันจะมีเลขแบบนี้นะ แล้วการหุงข้าวของแอนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กระปุกตัวนี้นะคะ มันสิเขียนว่านี่ค่ะ ซีนี่ ซี cup นะคะเพื่อนๆ แอนสิเอิญว่า C cup นี่ไหมค่ะ บอกเด็กฝรั่งนะห้าสินนะหุงในปริมาณที่แบบว่า ถ้าอันนี้สองกระป๋องนะคะ สองกระป๋องนี่ หรือมันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแปดลิตรหรืออย่างแอนก็เอิญบ่เป็นแต่ว่าแอนแอนสิเอิญมันสินี่ไหมค่ะ มันสิเขียนคำว่า cup หรอกกะซีไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆลองดูนะคะ หุงอันนี้สองกระป๋องเราเริ่มนับใส่ไปเลยนะสองกระป๋องนี่เขาก็ใส่น้ำสิบนะคะ ใส่น้ำสิบถ้าสามกระป๋องเขาก็ใส่น้ำสิบห้าถ้าสี่กระป๋องเขาก็ใส่น้ำยี่สิบจังสิไหมค่ะหนึ่งกระป๋องต่อห้าจังสิแต่ว่าอันนี้มันบ่มีห้านะคะ มันบ่มีห้าแล้วส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้หุงเฮาเฮาบ่เคยหุงกระปุกหนึ่งจักเที่ยค่ะเฮาสิเลยสิเริ่มนับไปจากสองจังสิสองกระปุก ใส่น้ำสิบสามกระปุก ใส่น้ำสิบห้าสี่กระปุก ใส่น้ำยี่สิบห้ากระปุก ใส่น้ำยี่สิบห้า หม้อหกกระปุกใส่น้ำสามสิบไปเลยนะคะนี่ค่ะ หรือสามสิบขึ้นมานิดๆแถมก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะแถมมันแล้วแต่ข้าวของเราด้วยนะคะเพื่อนๆแอนรับรองเลยค่ะว่าข้าวขึ้นแล้วก็ข้าวนุ่มมากเลยนะคะ ในวิธีการหุงนี่ เราล้างข้าวให้สะอาดเหมือนกับที่เราล้างไปถ้าเราล้างหลายจังสิ สองน้ำสามน้ำจังสิวิตามินเพิ่นก็สิเสียไปแต่ว่าข้าวเพิ่นสิขาวแล้วก็สินุ่มนะคะส่วนใหญ่ของแอนแอนจะล้างสองน้ำน้ำที่สามเราก็เอาแล้วก็ ใส่น้ำไปปริมาณเหมือนที่เราหุงนะคะอ่า ถ้าสมมุติว่าเราใส่น้ำเข้าไปได้ปริมาณตามที่เราเราหุงแล้วนะคะ อุ้ย อันนี้ก็จะหมดค่ะน้องกำลังจะเติมนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเราใส่เฮากับใส่น้ำมันพืชเหยาะเข้าไปในเข่าของเฮานะคะเพื่อนๆเหยาะเข้าไปในข้าวตอนที่เราจะหุงนะรับรองว่านุ่มแล้วก็ไม่มีปัญหา กับการที่แบบว่า เขาเอิ่นอีหยังล่ะเมื่อก่อนนี่แอนจะมีปัญหาเรื่องกับว่าข้าวบ่ขึ้นแล้วก็ไม่นุ่มมั้งเสียไหมค่ะทั้งๆที่เฮาก็ใส่ข้าวยี่ห้อเดิมมาแล้วทีนี้เวลาตูดหม้อนี่เราหุงไปใช่ไหม ตูดมันสิเป็นดำๆนะคะแต่ พอแอนหันมาใช้ตัวนี้ เรียงเข่าตูดดำนี่ไม่มีเลยนะคะแล้วก็สิเข่าสวยนะแม่ค่ะเข่าสวยแล้วก็นุ่มนะคะ นี่ค่ะแต่แอนคิดว่าสำหรับคนไทยที่เปิดร้านอาหารนี่ เฮาสิมีสูตรของไผของมันในการหุงอยู่แล้วนะคะคลิปนี้สิเอาวิธีการหุงข้าวแบบสวยๆมาฝากเพื่อนๆแบบบ่กักเลยนะคะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะหุงจริงใช้จริงขายจริงค่ะแอนเลยอยากสิมาบอกให้เพื่อนๆที่ถามแอนว่าหุงแบบไหนใช้ข้าวอะไรนะคะนี่ค่ะ ข้าวของเฮาเลยนะคะข้าวตัวนี้อยู่คู่กับเรามา นานแสนนานค่ะ นี่นะคะ แล้ว คนที่ขายข้าวนี่เขาสิกะออกนะคะว่าข้าวข้าวกระสอบหนึ่งยี่สิบโลนี่เขาหุงอยู่กี่ครั้งจังสินะคะมันก็แล้วแต่แล้วแต่ปริมาณของเฮาคนแอนคิดว่าทุกๆคนคงรู้คงกะออกมารู้รู้แล้วล่ะค่ะว่าสิซ้ำใดนะคะสำหรับการที่บางคนก็เหมือนกับที่แอนมีปัญหากับฝรั่งนะคะ อ่าแบบว่าข้อหนึ่งนะบางคนก็บอกข้อฉันสั้นคอฉันยาว ข้อฉันไม่เหมือนข้อเธอแอนบางครั้งนี่เราทำงานอยู่ข้างหน้านี่แบบยุ่งๆมากๆวิ่งมาเอามือเรามา มาย่างให้ข่อยเบิ่งแน่งสิ มันเลยบ่ได้ค่ะแบบว่าเด็กฝรั่งเขาไม่เหมือนเขาไม่เหมือนเราใช่ไหมอย่างลูกสาวนี่บอกเขาว่าคอเขาก็สามารถที่สิกะออกหุงสองสามครั้งเขาก็หูแล้วว่าเขาต้องสิพลิกแพลงยังไงแต่ฝรั่งเขาไม่รู้จักพลิกแพลงนะคะเพื่อนๆแบบว่าเขาบ่ได้เกิดมากับเขาเห็นบ่ล่ะแล้วทีนี้ เราก็บอกว่า อ่า ขอมือหรือไม่ก็ทำแบบนี้ให้มันท่วม ให้มันท่วม อ่า หลังมือเฮาจั่งซี้ แต่ฝรั่งเขาไม่รู้ เขาก็สิเอาแบบแต้ลงไปจนมือเขาบุบลงไปในข้าวน่ะ มันก็สิมีปัญหาข้าวแข็งข้าวบ่สุก ข้าวบ่สวย ข้าวแขะ ทุกๆอย่างนะคะ แบบว่าข้าวของเขานี่ของเฮานี่เวลาแอนหุงมันจะเป็นอีกแบบนึง แต่เวลาฝรั่งหุงมันจะเป็นอีกแบบนึงใช่ไหม แอนก็เลยว่า เอ๊ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ลอง ลองมาหลายกระปุก ลองมาหลายวิธี ลองมาหลายเลขค่ะ แล้วทีนี้มันก็เลยมาจบอยู่ที่ หนึ่งกระป๋องต่อน้ำห้าส่วน สองกระป๋องต่อน้ำสิบส่วน สามกระป๋องต่อน้ำสิบห้า จังสิขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละห้ากระป๋องละห้านี่ค่ะ มามันจบพบพันอยู่ตรงนี้ ได้ข้าวไม่ว่าจะฝรั่ง ไม่ว่าจะคนไทย ไม่ว่าจะลูกเล็กเด็กแดง ใครๆก็หุงมา สวยขึ้น แล้วก็นุ่มนะคะ ถ้าหุงเหมือนที่ที่เขาบอกไม่มีปัญหาเรื่องข้อสั้นข้อยาวข้อตื้นข้อตัน บุบเล็กบุบใหญ่บ่มีค่ะ ปัญหาคือว่าเกิดขึ้นอีกเลยนับตั้งแต่ที่เฮาเฮ็ดเป็น ตามเลขนี่ค่ะ ที่เฮาเฮ็ดตามเลขแบบนี้เลยนะคะ ปัญหา บ่มีค่ะ รับรองเอาไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆเฮากับหุงในหม้อกินข้าวประจำวันของเราก็ได้อย่างที่หม้อแอนที่แอนหุงออกบุฟเฟ่น่ะ หม้อนั้นมันจะหุงได้แค่สองเฮาก็ใส่น้ำไปตัวนี้สิบเออใส่ข้าวไปสองกระป๋องใส่น้ำไปสิบส่วนหม้อหุงข้าวทุกหม้อนี่เลขเขาจะเหมือนกันนะคะเขาสิบ่แม่นว่าหม้อหุงข้าวประเทศไทยเลขแค่นี้หม้อหุงข้าวอินโดเลขแค่นี้หม้อหุงข้าวสวิตบ่ค่ะเลขของเขาปริมาณซ้ำกันทั่วไปนะคะจะหม้อเล็กหม้อใหญ่หม้อน้อยหม้อไทยหม้อฝรั่งเลขซ้ำกันค่ะใส่ไปเลยนะคะสี่คอปนี่ค่ะสี่คอปกับน้ำ ห้าส่วนค่ะสองคอป น้ำสิบส่วน สามคอปน้ำห้าส่วน สี่คอปน้ำยี่สิบส่วนค่ะ รับรองค่ะลองไปทำดูนะคะบ่ได้โม้แต่นี่คือเรื่องจริงค่ะเอาเคล็ดลับการหุงข้าวสวยๆมาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาเคล็ดลับมาฝากมันสิยาวเกินไปเดี๋ยวคลิปขายกับข้าวเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนน้ำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบายบายค่ะเดี๋ยวถ้าว่างหรือถ้าไม่มีลูกค้าหรือถ่ายบ่ยุ่งเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนข้าวสุกให้ดูนะคะว่าเขาสิสวยขนาดใดแต่ถ้า แขกหลายหื้อยุ่งก็ไม่ได้ถ่ายค่ะสำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ